ครับ สวัสดีครับ พบกันวันที่ 28 มีนานะครับ 67 นะครับผม อันนี้มาถ่ายให้ชมตอนช่วงเช้านะครับ 6 โมงเช้านะครับ เนี่ยจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับผักแล้วเขาจะจอดรถเรียงกันเป็นแถวเลย ตามจริงมันจะมีที่จอดนะครับ ที่จอดก็มีที่เป็นหลังคาเป็นอะไรเวลาฝนตก แต่อันนี้ถ้าฝนไม่ตกเขาก็จอดข้างทางก็ได้ เนี่ยเขาจะเรียงกันมาอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่น้องจะถามมาหลายคนว่าผักจะเยอะช่วงไหนอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าประมาณตี 4 ตี 5เขาก็เริ่มเปิดขายแล้ว อันนี้ผมมา 6 โมงเช้านะครับ จะมาถ่ายให้ชมบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเขามารับผักช่วงเช้าเนี่ยที่เป็นซุ้มๆนี่คือเป็นตลาดหมดเลยนะครับ เป็นข้างในจะเป็นแบบขายผักกันหมดเลยนะครับ ก็จะแยกย่อยกันไปเนี่ย แล้วก็จะมีขายย่อยครับเนี่ย ขายย่อยอย่างชาวบ้านเอามาขายเองอย่างเงี้ย โลนึงเป็นโลเป็นอะไรเงี้ยก็ถูก เป็นกำเป็นอะไรก็มี เนี่ย พวกสะระแหน่พวกอะไรก็คือเก็บมาขายเองนะครับ อันเนี้ย เขาจะมาขายเป็นโลเนี่ย เป็นตลาดเนี่ย ที่เป็นซุ้มเป็นซุ้มเนี่ยข้างในจะมีผักขายหมดเนี่ยทุกร้านเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นของเจ๊การเจ๊ไทยนะครับ อันนี้คือตลาดเจ๊อีทนะครับ เนี่ย ผักเยอะครับ ของเยอะมาเลือกชมได้เนี่ย อันนี้ตลาดเจ๊อีทเฮียยาวนะครับ เนี่ย ถ่ายให้ชมคร่าวๆนะครับ ผักเยอะครับ ที่ว่าพี่น้องถามว่าช่วงไหน อันนี้ผมมา 6 โมงเช้านะครับเนี่ยผมมาถ่ายให้ชม อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นตลาดของเจ๊อีทอันนี้เนี่ยจะมีพวกกะหล่ำแต่ว่าจะเป็นของนอกนะครับ ของนอกเยอะนะครับ ของเจอีทกะหล่ำนอกผักกาดนอกนี่มีหมดเลยนะครับ ของแห้งพวกพริกแห้งพวกอะไรเงี้ยก็มีหอมหัวใหญ่อะพวกเนี้ยเนี่ยแล้วก็ของสดนะครับ วางเรียงเพียบเลยเนี่ย เนี่ยจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับเอาตอนเช้าเนี่ย เยอะมาก เดี๋ยวจะทยอยถ่ายให้ชมในหลายตลาด อันนี้ฝั่งนี้เป็นตลาดของเฮียปอครับ ก็คือจะมีหลายฝั่ง มีหลายฝั่งก็คือเดี๋ยวอีกวันหนึ่งจะไปถ่ายทางฝั่งสมใจนึก เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นสมใจนึกอีกตลาดหนึ่งเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า6 โมงเช้านะครับ แต่ว่าพ่อค้าเขาก็มาเอาไปแล้วตี 4ตี 5นี่คนแน่นแล้ว แต่ว่าผมมาไม่ทัน <laughs> นะครับ บรรยากาศเนี่ยกระหล่ำท้อมะเขือเทศเป็นกองเลยครับเนี่ย มาเลือกชมได้นะครับผม ใครอยากทราบเส้นทางก็ถามมาได้นะครับ เนี่ยวันนี้ผมถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ เดี๋ยวจะทยอยถ่ายไปทีละตลาดนะครับ ก็คือวันนี้ถ่ายของฝั่งทางนี้แล้วก็ของเจอีทนะครับ มาเลือกชมได้ผักเยอะครับ ถูกครับที่นี่ก็ถูกครับ ถูกกว่าที่อื่นละมั้งคิดว่านะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เนี่ย บรรยากาศช่วงเช้า อยากทราบราคาอะไรก็ถามมานะครับ ก็คือถ้าตอบได้ก็จะตอบให้นะครับผมบางอย่างก็ไม่ทราบราคาหรือจำไม่ได้ <laughs> เนี่ยครับเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายให้ชมนะครับสวัสดีครับ